ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับ Lukpad อีกแล้วนะ วันนี้นะปัดจะมา Happy Birthday พี่ใน clan ค่ะ ก็จะ Happy Birthday พี่ยุทธนะคะ เป็นอาวุโสของ clan นี้นะคะ พี่ยุทธอายุมากที่สุดใน clan นะคะ แล้วเราก็ยกให้เป็นอาวุโสโจโจ้ใน clan นะคะ ก็ทาง clan นะคะและเพื่อนๆนะ Happy Birthday พี่ยุทธนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะพี่ยุทธปัดและเพื่อนๆนะคะ ทางแคนก็ขออวยพรให้กับพี่ยุทธนะคะ ให้พี่ยุทธมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็อยู่เป็นอาวุโสโอเคของแคนไปนานๆนะคะพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะ พี่คิดสิ่งใดก็ขอให้พี่สมปรารถนาในทุกๆสิ่งนะคะ เดี๋ยวนงกับแม่จะจุดพลุให้พี่นะค่ะ ต่อจาก Happy Birthday พี่ยุทธไปแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวบ้านนะ ดูสิ ซ้ายมือนะคะ เป็นบ้านญี่ปุ่นนะ แล้วก็ขวามือนะคะ เป็นบ้านผีสิงค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าคลิปนี้ Lukpad จะพาไปซนอะไรกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือบ้านญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆที่ทางแคนของเราช่วยกันสร้างช่วยกันตกแต่งขึ้นมานะ อันนี้ก็ทำกันเล่นๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำแค่แบบพออยู่แล้วก็เล่นๆกันไปนะคะ อันนี้นะคะจะบอกก่อนนะว่าเป็นกำแพงนะ แม่ของแคนได้ทำไว้นะคะ ก็คือแม่สั่งว่าให้เข้าประตูตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ห้ามนะคะ ห้ามเข้ากำแพงอย่างนี้นะคะ ห้ามนะคะ ห้ามเข้ากำแพงอย่างนี้นะคะ คือที่แม่ทำกันไว้คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็คือให้เข้าทางนี้นะคะ เข้ามาก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า ห้ามนะคะ ห้ามเข้ากำแพงอย่างนี้นะคะ คือที่แม่ทำกันไว้คือจะเป็นอย่างนี้นี่ไงคะเพื่อนๆ เป็นบ้านญี่ปุ่นนะ สวย น่ารักมาก นี่นะคะ ให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นมาก ญี่ปุ่นไหม นี่ไง <laughs> ก็นะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ นี่นะ อันนี้เข้ามาก็จะเป็นบ้านทั่วไปเลยค่ะ ก็คือมานะหลิน หลินโซนมาก อันนี้นะคะ เพื่อนปัดนะคะ น่าจะกลัวเครื่องกันน้ำมันหายอะไรในทำนองนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ปัดคิดว่าน่าจะใช่ละค่ะ คนสร้างน่าจะแบบกลัวเครื่องกันน้ำมันหายอะไรประมาณนี้ นี่นะคะ พอขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บันไดยังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะกินนะเนาะ จริงๆ <laughs> เข้ามานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ทำงานเป็นบ้านอะไรปกตินะคะ อันนี้คือเราทำเล่นๆกันนะคะ ไม่ได้จริงจังนะ ทำจริงแต่ว่าบอกว่าทำเล่นนะคะ แต่ตอนทำอะคือทำจริงๆนะ อันนี้เป็นห้องนอนของแม่นะคะว้าย เผื่อเขายังไม่ได้เก็บอะไรนะคะเผื่อเราไปเจอ <laughs> ไม่สิไม่สิไม่สิอันนี้เป็นห้องนอนของปัดนะคะ เป็นห้องนอนของปัดกับลินนะ นี่นะคะ ก็เพิ่งจะทำมานะคะเป็นห้องนอนของปัดกับหลินนะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้นอนนะคะมาให้ดูก่อนนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเราก็ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็เจ้าตัวมาด้วยนะคะ ไม่ทราบว่านางต้องการอะไรนะคะ ให้ดอกไม้ ให้ดอกไม้นาง <laughs> นางให้ดอกไม้คืนค่ะเพื่อนๆนางให้ดอกไม้คืนค่ะเพื่อนๆ น้อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ครบไม่ครบไม่ครบไม่เอาไม่คุยไม่คุย ก็นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะมันก็จะมา รีวิวอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็แค่ว่าอยากโชว์เนาะคือเหมือนกับว่าทำบ้านไม่เป็นแล้วก็ทำบ้านไม่สวยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็อยากโชว์บ้านญี่ปุ่นนะคะว่าเออทำกันอย่างนี้นะ ยังไม่ได้ไปดูของเพื่อนๆเลยค่ะใครถ้าทำสวยกว่านี้ก็ มาเอารูปมาคอมเมนต์กันดูก็ดีนะคะเพื่อนๆอยากจะดูของเพื่อนๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็ทำกันอยู่สามคนนะคะทำประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นบ้าน น่าจะเป็นบ้านผีสิงนะคะเพื่อนๆ ปันไม่กล้าเข้าหรอกค่ะบ้านหลังนี้ น่ากลัว แต่ตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้วค่ะเป็นกลางวันแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นโรงรถนะคะเป็นโรงรถของพี่ยุทธนะคะเป็นโรงรถของอาวุโสทางแคนของเรานะคะมันไม่แน่ใจว่านางทำบอกรักใครนะคะตรงนี้ทำเป็นหัวใจแต่ว่าจริงๆปัดเห็นเป็นแมวนะ เหมือนแมวอ่ะ ไอ้หลินนี่ก็ตามจังเลย ไปค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตาม Lukpad นะคะขอบคุณที่รับชม Lukpad ด้วยนะคลิปหน้า Lukpad จะพาไปโซนอะไร ฝากกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ Lukpad ด้วยนะคะ ก่อนไปให้ดอกไม้ลินก่อน นี่เธอ เธอให้ดอกไม้ฉันดอกเดียวอ่ะฉันไม่มีทางให้เธอเยอะไปกว่านี้ เฮ้ย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ